ข้อนี้ให้เราทำอย่างนี้เขาบอกว่านำลวดเส้นหนึ่งเนี่ยมาขดเป็นวงกลมใช่ป่ะแล้วก็ลองวาดรูปวงกลมดู มีเส้นผ่านศูนย์กลาง14แปลว่ารัศมีคือ7ถูกไม่ถูก นะฮะ รัศมีคือ7เนาะ เสร็จแล้วเขาบอกว่า พอได้วงกลมแล้วเนี่ย คลายลวดออกแล้วก็เอามาขึงให้กลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทีนี้เพราะนั้นเราต้องคำนวณก่อนว่าเส้นรอบวงมันเท่าไหร่สูตรมันก็คือ2 พาย r ก็คือเท่ากับ2คูณพาย22ส่วน7แล้ว r ก็คือ7ถูกไม่ถูก7ตัดกัน ตรงนี้ได้44นี่คือเส้นรอบวง นะฮะ ทีนี้เส้นรอบวง44เนี่ยเดี๋ยวลบไอ้ข้างขวาทิ้งไปก่อน เราก็ต้องเอา44เนี้ย มาทำให้เป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกปะ ซึ่งเขาบอกว่ามันมีความกว้างอยู่แล้ว7คือความกว้างต้องมี2อันถูกไหม ความยาวเป็นอะไรฮะ x ถูกป่ะ ดังนั้นเอาทุกอย่างมาบวกกันจะต้องได้เท่าไหร่ครับ7บวก7บวก x บวก x ทันไม่ทัน ทันนะ เพราะนั้น7บวก7เป็น14ย้ายไปลบก็เลยเหลือ30เท่ากับ 2x x เดียวตอบเท่าไหร่ครับ จบป่ะ งงเหรองงเหรอ อ่ะถูก จบ ตามนี้ ใช่ เฮ้ยท่าใหม่ท่าใหม่ท่าใหม่ โอเคนะ สงสัยไหมครับ อ่ะจดไปถ้าไม่จดก็จะได้ผ่าน อย่าทำเสียงดังรบกวนพี่ คือถ้าเรียนกันหลายคนเนี่ยมันก็จะมีฟางคอยเป็น entertainer ใช่ป่ะพอฟางไม่มีกลายเป็นออสตินมาทำหน้าที่แทน ถูก <laughs> เอายังข้อต่อไปแล้วนะ38จ้ะ38ก็ง่ายนะ ทำดู เนี่ย38ก็ง่าย ใครหลุดใครหลุด ก็อยู่กัน4คนเท่าเดิมอ่ะ เพราะว่านโมเข้า Discord ไม่ได้ก็ต้องอยู่ใน LINE ทำใน LINE อ๋อไม่รู้สิ แต่ของเราทำในคอมไง ทำในคอมไม่มีปัญหานัตตี้ก็ทำในคอม อ้าวข้อ38ง่ายๆตอบเลยตอบ เลื่อนอะไรฮะเลื่อนอะไร โอเคไหม